Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาฝึกโยคะ 2 ท่านะคะ ในการแก้อาการนะคะ ปวดนะคะหลังนะคะ แล้วก็ปวดนะคะด้านข้างของลำตัวนะคะ ถ้าใครที่นั่งมากๆ ยืนมากๆนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะ บางครั้งก็ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้นะคะท่าง่ายๆนะคะ สอนสำหรับผู้ที่นะคะเริ่มฝึกใหม่ๆนะคะ หรือว่าท่านใดที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านผู้ชมนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ เอาฝ่าเท้าไขว้กันนั่งนะคะ แล้วก็นะคะนั่งตัวตรงยืดอกขึ้นหรือว่ายืดไหล่ขึ้นนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกผ่อนคลายนะคะ นั่งทำสมาธินิดนึงมือนะคะ แบบนี้ค่ะ หายใจเข้าหลับตา หายใจออก หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆ ดึงเอาลมนะคะเข้ามาในนะคะท้อง แล้วก็ให้ท้องพอง แล้วก็หายใจออกผ่อนคลายท้องยุบ ลืมตานะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นะคะ เอาศอกนะคะวางไว้กับพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะหายใจเข้าโยกแขนขึ้นไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆนะคะ ยืดนะแขนนะคะ เราจะรู้สึกว่านะคะ บริเวณด้านข้างลำตัวแล้วก็เอวได้ถูกยืดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ไม่ดึงหรือว่ายกสะโพกขึ้นนะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็นะคะกดสะโพกลงไปนะคะ ยืดแขนไป หายใจเข้า หายใจออก ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ เปิดอกหรือว่าเปิดแขนขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆนะคะ กางนิ้วทั้ง5นะคะ แล้วก็ชี้ไปด้านล่าง หายใจเข้า หายใจออก ท่านผู้ชมจะรู้เลยนะคะว่าบริเวณด้านข้างหรือว่าหลังของเราได้ถูกยืดนะคะ ค้างไว้ อดทน หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เราจะรู้ถึงพลังงานความร้อนวิ่งนะคะ ทั่วร่างกายนะคะ แล้วก็ไปถึงนะคะ บริเวณด้านข้างของลำตัวนะคะ แล้วก็หลังนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ยกแขนขึ้น กลับไปในท่าเดิม ยืด หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ ให้นานๆนะคะ เท่าที่ท่านผู้ชมจะทำได้ดึงลำตัวกลับมาต่อไปนะคะวางศอกข้างขวาลงไปยกแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกนะคะเอาแขนนะคะยืดมาข้ามลำตัวไปหายใจเข้าหายใจออก ตามองมือไปหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเปิดไหล่เปิดแขน นิ้วทั้งห้าชี้ไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกตอนนี้นะคะลำตัวหรือว่าด้านข้างลำตัวของเราได้ถูกยืด แขนนะคะตรงบริเวณส่วนนี้ได้ถูกยืดไปยาวๆหายใจเข้า หายใจออกดึงแขนกลับมาอ้อมศีรษะไปหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกผ่อนคลาย ขยับได้ยืด ค้างไว้หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงลำตัวกลับมา เราได้ไปแล้วหนึ่งท่านะคะต่อไปนะคะท่าที่สองเอามือขวามาจับเข่าด้านซ้ายแล้วก็วาดแล้วก็แกว่งมือนะซ้ายไปด้านหลังยืดอกขึ้น หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ค้างไว้เลยนะคะ10ลมหายใจถึง20ลมหายใจ เราจะนะคะได้นะคะบิดลำตัวแล้วก็นะคะบิดยืดหลังนะคะที่ปวดนะคะ หายใจเข้า หายใจออกสลับกันอีกข้างยาวไปเลย วาดมือขวาไปด้านหลังยืดอกขึ้นตามองไปด้านบนหายใจเข้า ท้องพองหายใจออกนะคะค่อยบิดลำตัวตามองไปด้านหลังนะคะ ถ้าใครที่นะคะมีลำตัวที่แข็งนะคะยังไม่เคยบิดลำตัวหรือว่ายืดในท่านี้นะคะ ค่อยๆนะคะตามองไป45องศาได้เลยนะคะและถ้าใครที่ฝึกบ่อยๆนะคะสามารถบิดลำตัวตามองไปด้านหลังได้เลยหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าบิดลำตัว หายใจ ออกผ่อนคลาย ทั้งสองท่าที่เราฝึกไปแล้วนะคะ เป็นการยืดด้านข้างของลำตัว ยืดบริเวณนะคะ หลังนะคะ สะโพกนะคะ แล้วก็อีกท่าเป็นการบิดลำตัวนะคะ เป็นการยืดหรือบิดนะคะ บริเวณนะคะ เอวนะคะ ยืดอกขึ้นแบบนี้นะคะ พลังงานความร้อนก็จะวิ่งผ่านลำตัวไปนะคะ แค่สองท่านี้เองค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะคะ ฝึกใหม่ๆนะคะ จะฝึกก่อนนอนก็ได้นะคะ ฝึกนะคะ 3-5 รอบนะคะ ถ้าใครมีเวลาหรือว่ารู้สึกว่าตัวแข็งมากนะคะ ค่อยฝึกไปบิดไปทีละนิดละนิด จนกว่าเรารู้สึกว่านะคะ เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาหรือว่านะคะ บิดลำตัวได้สะดวกและคล่องขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้เพชรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ พบกันใหม่ในนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ